เจ้าของคุณแพรฝนนะครับมีแอร์อยู่ที่บ้านประมาณ สิบเอ็ด ตัวนะครับตอนกลางวันก็เปิดอย่างน้อยประมาณ ห้าถึงหก ตัวอยู่แล้วนะครับซึ่งค่าไฟตอนกลางวันก็หนักพอสมควรนะครับเปิด ห้าหก ตัวก็อยู่ประมาณเกือบ หก กิโลวัตต์เลยเราก็เลยเสนอว่า ขั้นต่ำนะครับควรติดระบบ ห้า กิโลวัตต์นะครับก็จะช่วยลดค่าไฟไปได้เดือนละประมาณ สามพัน บาทต่อเดือนนะครับซึ่งชุดที่เรามาติดตั้งนี้นะครับอินเวอร์เตอร์ Huawei แล้วก็แผง Trina นะครับเป็นระบบ single phase นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไป สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพจดีพร้อมโซลาร์เซลล์แล้วก็ดีพร้อม Power Engineering ทุกท่านนะครับห่างหายกันไปนานเลยนะครับเราไม่ได้มีลงคลิปลง YouTube มาเกือบหนึ่งเดือนนะครับ พวกเรามีออกงานติดตั้งทุกวันผมก็เลยไม่มีเวลาถ่ายคลิปทำคลิปตัดต่อลง YouTube นะครับวันนี้ก็ถือฤกษ์งามยามดีนะครับมารีวิวงานติดตั้งให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับบ้านเวียงคุกอำเภอท่าบ่อนะครับจังหวัดหนองคายติดตั้งระบบ on grid นะครับ single phase ขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับยี่ห้อหัวเว่ยส่วนแผงโซลาร์เซลล์ก็จะเป็นยี่ห้อ Trina นะครับขนาด สี่ร้อยเก้าสิบห้า วัตต์จำนวน สิบ แผ่นนะครับโจทย์ของลูกค้าก็คือนะครับบ้านที่นี่นะครับเจ้าของคุณแพรฝนนะครับมีแอร์อยู่ที่บ้านประมาณ สิบเอ็ด ตัวนะครับตอนกลางวันก็เปิดอย่างน้อยประมาณ ห้าถึงหก ตัวอยู่แล้วนะครับซึ่งค่าไฟตอนกลางวันก็หนักพอสมควรนะครับเปิด ห้าหก ตัวก็อยู่ประมาณเกือบ หก กิโลวัตต์เลยเราก็เลยเสนอว่า ขั้นต่ำนะครับควรติดระบบ ห้า กิโลวัตต์นะครับก็จะช่วยลดค่าไฟไปได้เดือนละประมาณ สามพัน บาทต่อเดือนนะครับซึ่งชุดที่เรามาติดตั้งนี้นะครับอินเวอร์เตอร์ Huawei แล้วก็แผง Trina นะครับเป็นระบบ single phase นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูระบบภายในกันนะครับการเดินสายไฟเป็นแบบไหนแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรเดินท่อเหล็กอะไรนะครับขนาดกี่นิ้วนะครับเดินลักษณะแบบไหนนะครับแล้วก็หลังจากติดตั้งแล้วการผลิตไฟเป็นอย่างไรบ้างซึ่งตอนนี้นะครับเป็นเดือนกรกฎาคมนะครับก็จะเป็นหน้าฝนซึ่งเป็นเดือนที่จะผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้น้อยที่สุดนะครับก็แล้วแต่วันวันไหนไม่มีเมฆก็จะผลิตได้เยอะวันไหนฝนตกเมฆเยอะก็กำลังผลิตจะน้อยนะเองนะครับตามสภาพเดี๋ยวเราจะโชว์ให้เห็นจริงเลยว่า แดดวันนี้ซึ่งวันนี้ฟ้าเปิดนะครับจะผลิตได้เต็มที่ประมาณเท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวผมตัดภาพพาไปชม ระบบต่างๆทั้งแผงโซลาร์เซลล์และอินเวอร์เตอร์ภายในห้องอาคารบ้านกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแผงโซลาร์เซลล์กันเลยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับเราติดตั้งอยู่บนหลังคาอาคารบ้านลูกค้านี้นะครับซึ่งเป็นอาคารที่สูงที่สุดในบ้านของลูกค้านะครับแล้วก็หันหน้าหาทิศใต้ด้วยเอียงประมาณ ยี่สิบ องศาพอดีเลยนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เนี่ยประมาณนี้ซึ่งเป็นองศาที่รับแดดได้ดีมากในทิศใต้นะครับสำหรับประเทศไทยเราเพราะว่าบ้านเราแดดอ้อมใต้เฉลี่ยนะครับเดือนเยอะที่สุดนะครับผม ก็เดี๋ยว insert ภาพไปด้วยนะครับระหว่างที่ผมพูดแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งนะครับเป็นแผงยี่ห้อเทียน่านะครับขนาด สี่ร้อยเก้าสิบห้า วัตต์นะครับเป็นแบรนด์ tier one เลยนะครับ แบรนด์ tier หนึ่งนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพไฟนะครับมาเต็มแน่นอนนะรับประกันแผง ยี่สิบห้า ปีนะครับผลิตไฟไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งแผงเสร็จกันเรียบร้อยยึด End Clamp Mid Clamp กับหลังคา Metal Sheet นะครับเราก็เดิน ไฟตามท่อเหล็กนะครับท่อนี้เราก็ใช้เป็นท่อเหล็กหกหุนนะครับหรือสามทับสี่นะครับผม เดินมานะครับจากหลังคาข้างบนนะครับก็จะเป็นเฟกหักลงมาจากหลังคา นะครับแล้วก็เดินท่อเหล็กเนี้ย ก็จะมี เดินลงมาจากหลังคานะครับ แล้วก็จะมีหักเข้าไป นี่นะครับลงมา ซึ่งจะเข้าไปห้องใต้บันไดของบ้านลูกค้านะครับบ้านพี่แพรฝนซึ่งตู้เมนไฟของทั้งบ้านหลังนี้นะครับจะอยู่ที่ห้องใต้บันไดเราก็ลงมาจากหลังคาทางนี้ เราก็หักลงเข้าไปห้องใต้บันไดนี้เลยส่วนระบบกาวนะครับเราก็จะมีสามทางแยก นะครับเป็นบล็อก อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่าง ลงกาวนะครับโอเคเราดู ระบบแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาแล้วเดี๋ยวเราไปดูระบบภายในบ้านกันนะครับติดตั้งเป็นอย่างไรบ้าง โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูระบบอินเวอร์เตอร์และ combiner safety ภายในอาคารบ้านกันเลยนะครับบริเวณตู้ main ไฟนะครับจะอยู่ที่ห้องใต้บันไดนะครับที่ท่อเหล็กเราทะลุมานะครับโทษทีข้างในจะมืดหน่อยนะครับ พยายาม ให้แสงสว่างได้เท่ามากที่สุดเท่าที่ได้นะครับ ตัวท่อไฟที่เดินมาจากหลังคานะครับ นี่ก็คือมาจากข้างนอกตรงนี้นะครับ ท่อเหล็กนะครับขนาดหกหุนสามทับสี่นะครับเราก็เดินมา ตามแนวนี้เลยนะครับ ตามมาตรฐานการไฟฟ้านะครับตามกฎหมายเดินไฟต้องเป็นท่อเหล็กรางเหล็กนะครับนี่ ชุดนี้ซึ่งระบบเมนเดิมของบ้านลูกค้าก็จะเป็นตู้ combiner safety ตัวนี้นะครับซีเมนตัวนี้ แล้วเราก็มาติดเพิ่มเติมระบบโซลาร์เซลล์นะครับอินเวอร์เตอร์หัวเว่ยห้ากิโลวัตต์ single phase นะครับรหัสรุ่น Sun สองพันห้า เค ที แอล แอล หนึ่ง นี่นะครับ แล้วก็ ตู้นี้ที่ขาดไม่ได้นะครับหากจะติดระบบ on grid นะครับเราจะขอขนานนะครับต้องมีระบบ combiner ตู้ safety พวกนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ข้างบนจะเป็นภาคโซล่านะครับ surge กันฟ้านะครับกันฟ้าผ่าฟิว ดี ซี เบเกอร์ ดี ซี โซล่านะครับส่วนภาคล่างนะครับจะเป็น เอ ซี ไฟบ้านนะครับตัวแรกเป็นกันฟ้าตัวที่สองเบเกอร์ชนิด อาร์ ซี บี โอ นะครับหรือเบเกอร์ safety cut นะครับช็อตไวสำหรับติด on grid ต้องติดเบเกอร์เป็น อาร์ ซี บี โอ นะครับเพื่อความปลอดภัย safety มีไฟรั่วไฟช็อตนิดหน่อยมันทิปลงเลยนะครับส่วนตัวขวาสุดจะเป็น smart meter ของหัวเว่ยนะครับที่ไว้ เช็คไฟการใช้ไฟในบ้านนะครับการดึงจากโซล่ามาเท่าไหร่ดึงจากไฟหลวงมาเท่าไหร่แล้วก็ของ ซี ที คือระบบกันย้อนนะครับหากไม่มีตัวนี้นะครับขอขนานไม่ได้การติด on grid ต้องมีระบบกันย้อนนะครับเพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้มีไฟย้อนไปที่เสาส่งหากเรานี้เกิดไฟดับนะครับ แล้วบ้านเรายังปล่อยไฟออกไปเจ้าที่ไฟฟ้าถูกช็อตมันอันตรายนะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมติด on grid ต้องมีระบบกันย้อนนะครับโอ้ยห้ากิโลวัตต์ single phase นะครับเราต่อนะครับตัวห้ากิโลวัตต์ single phase ถ้าสังเกตให้ดีเห็นไหม มันต่อแผงโซลาร์เซลล์ได้สอง string นะครับแต่ด้วยความที่พื้นที่หลังคามันสามารถวางเต็มที่ได้หนึ่ง string เลยนะครับเราก็เลยต่อแค่หนึ่ง string พอเพื่อให้แรงดันมันสูงอินเวอร์เตอร์จะผลิตไฟได้สูงนะครับมีคุณภาพมากกว่านะครับแต่ถ้ากรณีที่ติดสอง string แยกนี้หมายถึงไงบ้านที่เป็นหลังคาเป็นจั่วนะครับแล้วพื้นที่ไม่อำนวยจำเป็นต้องติดทั้งสองจั่วสองด้านนะครับก็เลยทำให้ต้องมี สายโซล่าวิ่งเข้ามาสองชุดหรือสอง string แบบนี้นั่นเองนะครับวิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวปล่อย Wi-Fi นะครับตัวดูผ่านเชื่อมกับ Wi-Fi ที่บ้านลูกค้านะครับตัวปล่อย Wi-Fi ของเครื่อง ตัวนี้สายสัญญาณนะครับที่วิ่งไปหา ตัวกันย้อน smart meter แล้วก็ ซี ที กันย้อนนะครับที่คล้องอยู่ในตู้ main ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็อีกอย่างนะครับข้อดีของ Huawei มันสามารถมอนิเตอร์ดูผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับเดี๋ยวผมจะ insert ภาพระหว่างที่พูดไปด้วยนะครับสามารถดูผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับมอนิเตอร์ดูว่า โซลาร์เซลล์วันนี้ณเวลานี้ผลิตได้เท่าไหร่นะครับดึงไฟบ้านมาเท่าไหร่นะครับดูย้อนหลังเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีได้ว่าที่ติดตั้งมาเนี่ยผลิตไปแล้วกี่กิโลวัตต์ฮาวหรือกี่หน่วยช่วยลดค่าไฟไปได้เท่าไหร่นะครับแถมยังสามารถตั้งค่าเซตค่าต่างๆในแอปได้เลยนะครับสำหรับคนที่เป็น installer นะครับส่วนลูกค้าเราจะเซตให้แค่เป็น owner ก็คือดูมอนิเตอร์ได้เท่านั้นเพื่อป้องกันการลูกค้าไปกดเซต เล่นแล้วเกิด อินเวอร์เตอร์หลอนอย่างเงี้ยครับก็คือได้แค่ดูค่ามอนิเตอร์การใช้ไฟในแต่ละวันแต่ละเดือนและปีนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเราก็ลงกาวอย่างดีนะครับหลอม one time นะครับเดี๋ยวขึ้นภาพตอนหลอม one time ไปด้วยไฟรั่วฟ้าลงไฟกระชากมันจะได้รีบลงดินเลยนะครับรีบวิ่งลงกาวก่อนนั่นเองโอเคเรียบร้อยก็จบกันไปสำหรับระบบ on grid ห้ากิโลวัตต์ single phase ยี่ห้อหัวเว่ยกับแผง Trina สี่ร้อยเก้าสิบห้า วัตต์เป็นแบรนด์ Tier One ไฟมาเต็มคุณภาพมาเต็มนะครับราคาติดตั้งชุดนี้ผมติดตั้งอยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ก็เฉลี่ยประหยัดค่าไฟได้เดือนละประมาณ สามพัน บาทพี่ก็ลองคำนวณเอาว่าคืนทุนประมาณกี่ปี ห้า ปีหรือ สี่ ปีนี่แหละซึ่งอายุการใช้งานของอินเวอร์เตอร์พวกนี้นะครับอย่างหัวเว่ยเนี่ยเขารับประกัน สิบ ปีอยู่แล้วแผงโซลาร์เซลล์เขาก็รับประกัน ยี่สิบห้า ปีอยู่แล้วนะครับพี่ลองมองภาพว่า ห้า ปีเราคืนทุนแล้วอีกยี่สิบ ปีเราก็ใช้ไฟฟรีนั่นเองนะครับ โอเคหากพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage YouTube Channel ทาง ไลน์ หรือเบอร์ติดต่อข้างล่างนี้นะครับด่วนสุดเร็วสุดโทรมานะครับค่าทาง ไลน์ หรือทางแชทผมจะไล่ตอบวันไหนที่ว่างนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ